ตามก้องไปเจอนี่วันนี้นะคะก้องจะพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นครภูเก็ตค่ะไข่มุกแห่งทะเลอันดามันนะคะก้องจะพาทุกคนมาตามกล้องนะคะไปตามรอยเรื่องเล่าเรื่องราวของการกำหนดของนครภูเก็ตบรรยากาศเมืองเก่าและแลนด์มาร์คของเมืองป่าตองค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะก้องปิยะอยู่ภูเก็ตค่ะเราอยู่ที่นะคะหน้าพิพิธภัณฑ์นะคะของภูเก็ตนะคะเรียกว่าเป็นถนนทำต้อนรับ Pride Month จริงๆเลยนะคะไม่เป็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่นี่ดูสิคะพร้อมกับทางเดินข้ามเป็น Pride Month จริงๆเลยนะคะโอ้โหเก๋ไก๋มากๆเลยนะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะตามเข้ามาค่ะรับรองว่า สนุกสนานแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะก้องอยู่กับท่านรองนายกเทศมนตรีนะคะท่านรองประสิทธิ์นะคะโทษนะคะจุดที่เรายืนอยู่คือจุดไหนคะเนี่ยตอนนี้
ตรงนี้คือชาร์เตอร์แบงก์แล้วก็ museum ของเทศบาลนครภูเก็ต
อืม
museum ตรงนี้คือเราจะให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าทั้งชาวไทยต่างชาติ
อ๋อ ค่ะ
เข้ามาชมฟรีตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงครึ่ง
อืม ท่านรองนายกขาพาก็เดินชมนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปค่ะเดินเดินชมกันดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ
การทำเหมืองแร่ดีบุกของภูเก็ตตั้งแต่เริ่มแรกไม่มีการท่องเที่ยว
โอ้ ที่นี้พูดถึงตกแต่งออกมาสวยนะฮะ ท่านหนาตรงนี้เป็นห้องอะไรคะท่าน
ตู้เซฟโบราณ
โอ้เป็นตู้เซฟของโบราณตั้งแต่เริ่มแรกของชาร์เตอร์แบงค์นะคะอันนี้ก็เป็นพวกเอกสารเก่าๆใช่ไหมคะท่านอยากให้ท่านพาเดินเมืองถนนถลางกันดีกว่าค่ะ
ครับ ครับผม ได้ครับ
นี่ถนนอะไรคะท่าน
ถนนถลาง
ถนนถลางนะคะ
คือย่านเมืองเก่าครับ
อ๋อ
คือวันอาทิตย์เราจะปิดถนน
อ๋อ
แล้วจะมีนักท่องเที่ยว
อ๋อ
ไม่ว่าชาวไทยทั้งต่างชาติแล้วก็มีร้านค้ามาค้าขาย
โอ้โห
ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยบูธถนนสายนี้จะเป็นที่ผมบอกไปแล้วว่าจะมีหนึ่งอาคารนี้คือใครมาก็มาดูอาคารเก่า
อืม อืม
แล้วก็อาภรณ์
นี่อาภรณ์
คือ อ่าเสื้อผ้าแล้วก็มันมีอาหาร
อ๋อ อาหารนี่อาหาร
ที่ว่า
อันนี้ขายโรตี
ครับดั้งเดิม
มัตตบะอ่าโรตีมัตตบะอันนี้นะคะเปิดแต่เช้าเลยนะคะอันนี้เป็นอาหารที่เรียกว่าคนมาภูเก็ตต้องมากิน
มัตตบะดั้งเดิมครับสวัสดีครับ ครับ
ชื่อร้านอรุณโภชนานะคะเปิดตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
โภชนา ดั้งเดิมดั้งเดิม
อันนี้คือ
เป็นโรตีบางกรอบสามสี
เป็น signature ของร้านนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวลองชิมกันนะคะอันนี้
ใช่
กรอบมากอร่อยจังงู
รสชาติ
อูหลังจากเจออาหารอร่อยแล้วอาคารสวยต่อไปไปอาภรณ์ใช่ไหมคะ
อาพร
จะไปต่อต่อไปด้วยนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะโอ้ที่นี่ตั้งแต่เช้าถนนที่นี่เปิดกี่โมงฮะ
ถ้าวันอาทิตย์เราจะปิดถนนตั้งแต่บ่ายสาม
อืม
จนถึงสี่ทุ่มแต่ถ้าวันธรรมดาเราก็ นักท่องเที่ยวก็จะมาเดินทั้งวัน
ถนนเส้นนี้คือถนนที่คนมาภูเก็ต must ต้องมากันที่นี่ใช่ไหมฮะ
ต้องมา
คือไม่ได้ไม่มาก็ถือว่าพลาดเลย
เพราะตอนนี้
มาถ่ายรูปมาอะไรต่างๆนานาที่นี่เลย
ครับ
ท่านรองนายกคะหยุดที่ตรงนี้ทำไมคะท่าน
คือตรงนี้เป็นซอยลมณีเป็นซอยที่สวยที่สุดติดอันดับสิบ้เก้าของโลกตอนนี้
โอ ข้างในนี้ก็จะเป็นร้านเหมือนกันแล้วก็แต่มีวัด
เป็นร้านไอติมอะไรก็ทะลุไปถนนเส้นหนึ่ง
ข้างในมีวัดด้วยวัดอะไรฮะ
วัดมงคลนิมิตร
อันนี้คือมัสคุณต้องมาถ่ายค่ะ อ่าถ่ายรูปกันเร็ว ตอนนี้ที่ไหนฮะท่านรองคะ
คือตอนนี้เป็นศาลเจ้าแสงธรรมเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ของจังหวัดภูเก็ต
แสดงว่ามาถึงเนี่ยต้องมาไหว้ขอพรก่อนดูกันเลยไหมคะ
ครับ เชิญครับ
ท่านรองคะนี่ใครคะ
คือผู้ดูแลศาลเจ้า
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ่า
ศาลเจ้าแห่งนี้ร้อยสามสิบ
สี่ปี
ร้อยสามสิบสี่ปีค่ะ
ครับ
และนี้คือโครงสร้างเดิมใช่ไหมคะ
เดิม
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังเหมือนเดิมทุกอย่างสวยงามเหมือนเดิมเลยนะคะคนมาไหว้ขออะไรบ้างคะ
เปลี่ยนแปลง ครับอืม ทุกอย่างอ่านะ
ทุกอย่าง มาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่จะไปท่องเที่ยวที่อื่นที่ภูเก็ต you must มาที่นี่ก่อนเลยนะคะที่นี่ค่ะไปไปไหว้พระกันดีกว่าค่ะ หลังจากไหว้ขอพรเสร็จนะฮะท่านรองค่ะขอบพระคุณมากที่วันนี้มาเรียกว่ามาลุยบุกเบิกนะคะเมืองภูเก็ตแห่งนี้นะคะให้แบบว่ายอดเป็นยอดนิยมแล้วก็มีคนมาเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยขอบพระคุณทั้งสองท่านอีกทีนึงค่ะแล้วฝากขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ครับ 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 ได้ครับ
นี่แหละค่ะความน่ารักของผู้บริหารที่นี่ค่ะ Welcome to ป่าตองภูเก็ตค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่หาดป่าตองนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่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 อันนี้นะคะเป็นแลนด์มาร์กนะคะที่เรียกว่าถ้ามาภูเก็ตคุณต้องมาที่หาดป่าตองแห่งนี้ ซึ่งเป็นหาดที่เรียกว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก กิจกรรมทางกีฬาก็เยอะจริง ๆ เลยนะคะ และเป็นหาดที่ยาวแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ บอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีมาก เดินคุณผู้ชมสามารถที่จะเดินชมทะเลอะไรก็ได้มีความสุขมากเลย นี่คือป่าตองภูเก็ตค่ะ อ้าย โอ้ยขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะเป็นไงบ้างคะ หาดป่าตองของภูเก็ตต้องมาเที่ยวกันนะคะรับรองว่าโอ้โหสนุกสนานแน่นอน อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เราจะไปกันค่ะ นั่นคือห้างจางซีรอนค่ะเป็นแลนด์มาร์คของป่าตอง แต่วันนี้ก้องนะคะ ไม่ไปรถตู้ค่ะ แต่ไปคันนี้ค่ะ กับพี่ๆสามท่านนี้ค่ะ เย้มารยาทดีน้ำใจงามค่ะ ไม้แข่งนี้นะคะเป็นแลนด์มาร์คของป่าตองนะคะ นั่นคือจังซีรอนค่ะ ห้างดีๆนะคะศูนย์ค้าดีๆที่เรามาเดินเที่ยวกันนะคะ บอกก่อนว่าหลังจากเที่ยวทะเลที่ป่าตองแล้ว ก็มาเดินที่นี่เลย บอกว่ามี unseen เยอะแยะมากมายอาหารอร่อยเราจะแวะมาที่นี่มาท่องเที่ยวแล้วมากินอาหารที่นี่กันนะคะ ตามก็มาที่จังซีรอนได้เลยค่ะ เชิญค่ะ โซนนี้นะคะคือ The Jungle นะคะ บอกก่อนว่าใครที่มาจังซีลอนที่ภูเก็ตนะคะ โซนนี้นะคะเป็นโซนที่รวมนะคะ แหล่งรวมแฟชั่นนะคะ เยอะแยะมากมายแล้วก็ร้านอาหารดังๆ เยอะมากๆที่นี่นะคะ ซึ่งโซนนี้นะคะจะตกแต่งด้วยแมกไม้นานาพันธุ์หรือเรียกว่าเดินแล้วก็โอ้โหมีความรู้สึกสบายๆมากๆเลย แต่เย็นฉ่ำค่ะ มาต่อนี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะ ของจังซีลอนค่ะ เป็นเรือสำเภานะคะ แบบสไตล์แบบที่สมัยก่อนที่คนจากต่างจากเมืองจีนนะคะ มาทำมาหากินที่นี่นะคะนี่ค่ะ อีกหนึ่งโซนค่ะ นี่ค่ะ โซน The Botanica นี่ค่ะ โซนนี้นะคะก็เป็นโซนเดอะการ์เด้นนะคะบอกเป็นแหล่งรวมอาหารที่เรียกว่าถ้าเกิดอยากกินอาหารนานาชาติแล้วก็มาที่นี่ได้เลยค่ะเรียกว่าที่อาหารนานาชาติเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ตกแต่งสวยมากเลยสไตล์แบบชิโนโปรตุเกสนะคะเก๋มาก แวะมาแล้วค่ะหลังจากที่ไปเดินหามาเหนื่อยๆและร้อนนะคะอยากกินอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่นเขาบอกว่าถ้าเกิดมาที่ห้างจังซีลอนเนี่ยนะคะอยากกินอาหารฟิวชั่นอร่อยๆต้องมาที่นี่ค่ะนี่ร้านวาบิซาบินะคะอยู่โซนเดอะการ์เด้นชั้น G นะคะที่ห้างจังซีลอนป่าตองไปค่ะไปกินดีกว่าค่ะว่าอร่อยสมดังคำล่ำลือหรือเปล่าไปค่ะไป
เอ๊
เปิดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกับงานอะไรคะ
ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญ
วันนี้เท่าไหร่คะ
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง หก สิงหาคม
ที่ไหนคะ
ชั้นหนึ่งสิคะ เซ็นทรัลอะไรคะ
เวสเกตค่ะมาเลยค่ะกว่าหนึ่งร้อยร้านกว่าพันเมนูนะคะอยากรู้วันนี้มีอาหารอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ
เก ราคาจับต้องได้ทุกร้านค่ะ My Mushroom แหนมเห็ดสามอย่างเห็ดหอมภูฐานโคนญี่ปุ่น
อ่ะพี่อะไรคะ
สวัสดีค่ะ นุชค่ะ
พี่นุชสวัสดีค่ะวันนี้สินค้าเด่นของพี่คือ
อันนี้เป็นแหนมเห็ดสามอย่างนะคะ
รวมกันอยู่ในนี้เลยเหรอฮะ
ในหนึ่งอันนี้จะมีเห็ดหอม เห็ดภูฏาน เห็ดโคนญี่ปุ่นค่ะ
เป็นแหนม
เป็นแหนมเห็ดค่ะ
โอ้ถุงเท่าไหร่ครับพี่
ถุงเล็กหนึ่งร้อย ถุงใหญ่สองร้อยค่ะ สองร้อยเราจะเพิ่มปริมาณให้อีกห้าสิบกรัมนะคะ
อ่า นี่ เป็นไงแหนมเห็ด
หอม
เออถุงเล็กหนึ่งร้อยถุงใหญ่สองร้อยเพิ่มอีกห้าสิบกรัมในงานลิ้นติดโปรแฟร์อันนี้คือแหนมหมูค่ะคุณท็อป
อร่อย
รส
จะบอกว่าเห็ดสามอย่างเนี่ยนะคะมันทำให้เราได้แบบรสสัมผัสที่แตกต่างแล้วก็เป็นความอร่อยที่ไม่เคยเจอค่ะมาลองดูเลย
ก็ร้านไมมัสลูมค่ะขอบคุณนะครับพี่โน้ต นี
ข้าวหลาม่บางคนทีบุกมาที่นี่เลยค่ะเอามาอวดความอร่อยอร่อยเป็นข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีค่ะ
แบบนี้นะคะรุ่นนี้ยี่สิบห้าบาท
จะมีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำแล้วก็ข้าวเหนียวอันซันข้าวเหนียวใบเตย
อุดหนุนเลยค่ะซื้อหนึ่งร้อยค่ะไม่ใช่แค่นี้คุณท็อปเขามีนี่ด้วย
ผมขอบคุณครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวปิ้งมีไส้เผือกกับไส้กล้วยชิ้นละสิบบาทเองครับ
แวะมาได้เลยนะคะข้าวหลามสูตรบางคนทีข้าวหลามจิ๋วนะคะ
ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีครับผม
ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีขอบคุณมากค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวงานที่มีอาหารอร่อยนะคะกว่าหนึ่งร้อยล้านค้ากว่า หนึ่งพัน เมนู
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะมีแค่เจ็ดวันนะคะวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงหกสิงหาคมนะคะชั้นหนึ่งค่ะบอกก่อนราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ มาเจอแล้วค่ะเจ้าของร้านอร่อยจริงๆนะคะวาบิซาบิสวัสดีค่ะคุณแพม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และก็คุณโอผู้จัดการร้านนะคะสวัสดีค่ะบอกก่อนนะคะหลังจากก้องนะคะเดินเที่ยวจนเหนื่อยแล้วเนี่ยต้องมาหาอะไรรองท้องหน่อยเขาบอกร้านเนี้ยเด็ดมากในจังซีลอนก็คือร้านวาบิซาบิอาหารญี่ปุ่นแบบฟิวชั่น
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คอนเซปต์ร้านเป็นไงบ้างคุณแพม
คือวาบิซาบิจะเป็นความเรียบง่ายที่ไม่ซับซ้อนแต่ว่าดูหรูหราค่ะ
อ่า
ความเรียบง่ายที่มีอะไรมาก
พี่โออาหารมีประมาณกี่เมนู
ครับ เรามีทั้งเอ่ออาหาร
ประมาณกี่สิบ
เทปเทปเกือบห้าสิบเมนูอะครับเยอะครับครับผม
ห้าสิบเมนูเรามาเริ่มที่เมนูแรกก่อนเลยแนะนำเมนูไหนพี่โอ
เป็นตัวนี้ครับเป็นขับเป็นขับเลเวอร์ครับเป็นซาซิมิ
อันนี้ คุณผู้ชมขาดูนะคะ สดมากสดจริงๆและเมนูนี้ค่ะเป็นเมนูไฮไลท์อันหนึ่งเมนูอะไรคะ
ล็อบสเตอร์เทปันยากิครับ
คุณแม่เมนูนี้ต้องสั่งก่อนไหมหรือมีขายตลอดทุกวันต้องสั่ง
มีทุกวันค่ะ
มีทุกวันนะคะหรือว่าจะโทรมาสั่งก่อนก็ได้เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรคุณแม่เบอร์นี้ไม่ได้จำได้
เบอร์ศูนย์ศูนย์เก้าแปดครับศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดหนึ่งสี่ครับ
อืมพี่แอมครับเปิดได้กี่โมงกี่โมงคะ
ร้านวาบิซาบิสาขาจังซีลอนเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มครึ่งค่ะ อยู่โซนการ์เด้นในห้างจังซีลอน
อ่า บอกก่อนว่าวันนี้อิ่มเอมมีความสุขมากเลยนะคะไม่น่าเชื่อว่ามาที่ภูเก็ตนะคะไม่ใช่แค่กินแค่อาหารใต้เนาะแต่เราไม่ได้กินอาหารญี่ปุ่นแบบฟิวชั่นที่เรียกว่าเก๋มากๆเลย
ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่แพมพี่โอมากๆเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนเดี๋ยวจะไปงานที่เลเซอร์เบตของจังซีลอนนิดนึง
ค่ะ
นะคะบอกก่อนว่าวันนี้อาหารแบบเลิศมาก happy มากเลยนะคะใครที่ตามกล้องมาก็ตามกล้องมาที่นี่ได้เลยนะคะและตอนนี้นะคะกล้องก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วค่ะมาอยู่ในงานนะคะซึ่งถือเป็นงานเนี่ยกลับมาเป็น The New Chapter ใหม่ of จังซีรอนนะคะวันนี้แขกเกิดกำลังมาในงานแล้วก้องขออนุญาตนะคะพามาก่อนเลยมาคุณผู้ชมมาเจอแขกเกิดในงานก่อนดีกว่านะคะตอนนี้ค่ะเราเจออยู่กับผู้บริหารของจังซีรอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่หน่องประวิทย์นะคะพี่หน่องนี่ปลุกสร้างจังซีรอนตั้งแต่เมื่อกี่ปีก่อนนะ
สิบเจ็ด ปีมาแล้วครับ
สิบสี่ปีมาก่อนและตอนนี้ค่ะหลังจากโควิดก็กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมกับห้างจังซีรอนที่ป่าตองตอนนี้กลับมาเต็มทุกพื้นที่ไหมเป็นยังไงบ้าง
ร้าน service ร้านบริการต่างๆเนี่ยมากกว่า สามร้อย ร้านค้านะครับที่มาเปิดบริการในวันนี้นะครับ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่หน่องมากๆเลยนะคะให้เกียรติก้องกับรายการตามก้องไปเจอนี่เนี่ยมารายการที่นี่เลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
โอ้โหอาหารเยอะมากๆอ่ะไม่รบกวนพี่หน่องแล้วค่ะขอบคุณมากพี่หน่องค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และตรงนี้นะคะที่ก้องอยู่ตอนนี้ค่ะคือโซนเดอะเบย์นะคะเป็นลานกิจกรรมที่เราจัดงานกันค่ะและวันนี้ค่ะก้องก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะท่านโสพลสุวรรณรัตน์และผู้บริหารของจังซีลอนทุกท่านนะคะทั้งจากประเทศสิงคโปร์และประเทศไทยมาร่วมงานเฉลิมฉลองกับจังซีลอนและเหล่าเซเลบที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งมากมายเลยนะคะการแสดงวันนี้ค่ะแสงสีจัดเต็มบอกได้เลยว่าจังซีลอนเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่เราจะได้พักผ่อนและช้อปปิ้งเป็นที่ที่มอบความสุขให้กับทุกคนที่มาป่าตองอย่าลืมแวะมาที่จังซีลอนกันนะคะ
สวัสดีครับผมเรืออากาศเอกธนัทเมธธนสิทธิกุลพงศ์ครับในวัยเด็กเนี่ยครับก็ผมเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่ยากจนครับฐานะที่บ้านก็ไม่มั่นคงตอนนั้นแม่ก็เป็นคนกวาดถนนพ่อก็ขับรถขยะเช้าเช้าวันไหนที่ผมว่างจากการเรียนเนี่ยครับก็ไปช่วยแม่กวาดถนนที่ตลาดสดเสนาพ่อตอนนั้นติดเหล้าสูบบุหรี่ด้วยมันก็เลยรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะกว่ารายรับอาจารย์แนะแนวครับตอนนั้นท่านเรียกผมมาคุยบอกว่ามีทุนการศึกษาพระราชทานของในหลวงสนใจไหมอย่างเงี้ยผมก็รีบเลยครับตอนนั้นดีใจมากก็มีทางเขตโทรมาว่าเออผมได้รับพระราชทานทุนตรงนี้ครับทางจังหวัดนะครับได้มองเห็นว่าด้วยความที่พ่อติดเหล้าเกรงว่าจะนำเงินทุนไปใช้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับทางจังหวัดก็เลยให้คุณพ่อมาเซ็น เอ็ม โอ ยู ถ้าเกิดว่าพ่อไม่เลิกเหล้า ไม่เลิกบุหรี่ เขาจะตัดทุนสุดท้ายคือพ่อก็คือหักดิบเลยเลิกแบบเลิกตัดขาดเลยครับไม่แตะเลยแล้วหลังจากวันนั้นมาก็คือครอบครัวก็ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับตอนที่ได้รับพระราชทานทุนในตอนนั้นตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอ่ะมันวิเศษมากประมาณนั้นเลยครับถ้าไม่ได้ทุนพระราชทานในครั้งนี้นะครับผมรู้สึกว่า ชีวิตผมก็คงไม่มีวันนี้อนาคตจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ครับเพราะเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเราไม่มีรู้ว่าอนาคตเราจะการันตีด้วยการศึกษาได้ดีระดับไหนอย่างเงี้ยครับสิ่งที่พระองค์ได้ให้มาครับเรารับมันตรงนี้ได้รับแล้วแล้วก็เราจะตอบแทนพระองค์พระองค์เนี่ยยังคงมองนักเรียนทุนทุกคนอยู่เสมอไม่ว่าเรายังเรียนอยู่หรือเราทำงานอยู่พระองค์ยังทรงเป็นห่วงแล้วก็ยังทรงมองเรามาเสมอครับ
มาภูเก็ตครั้งนี้นะคะก้องเต็มอิ่มมากๆเลยค่ะเป็นการเที่ยวที่ได้เรียนรู้จุดกำเนิดแห่งนครภูเก็ตไข่มุกแห่งทะเลอันดามันที่น่าหลงใหลและยังได้มาเจอบรรยากาศการเฉลิมฉลองแลนด์มาร์คแห่งป่าตองกับศูนย์การค้าจังซีลอนอาทิตย์หน้าก้องจะพาไปเจอนี่เจอนู่นเจอนั่นที่ไหนจะเจออะไรบ้างรอตามเข้าไปได้เลยนะคะเจอกันทุกวันเสาร์เวลาเจ็ดโมงตรงดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ค่ะ